ครับก็สวัสดีครับสำอ่าเรา สำหรับคลิปนี้ เราก็จะมาดูตัวอย่างนะของ เรื่องอัตราเร็วคลื่นอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าขณะเฝ้ามองอ่าขณะเฝ้าสังเกต วัตถุ ลอยอยู่บนผิวน้ำที่กระเพื่อมขึ้นลง พบว่าวัตถุนี้เคลื่อนที่จากจุดสูงสุด ลงไปต่ำสุด แล้วกลับมายังจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งใช้เวลา ห้า วินาที แต่เมื่อมองสันคลื่นลูกหนึ่งเป็นเวลา สิบ วินาที พบว่า ยอดคลื่นนี้เคลื่อนที่ไปได้ สอง เมตร อยากทราบว่า สันคลื่นห่างจากท้องคลื่นที่ติดกัน กี่เมตร เมื่อวัดตามแนวระดับ อันนี้นะถ้ามีตัวอย่างอันตัวอย่างเก่าอันหนึ่งนักเรียนถ้านักเรียนจำได้นะที่ครูวาด ลูกคลื่น นะวาดลูกคลื่น แล้วก็เมื่อนักเมื่อนักเรียนเฝ้ามองนะเมื่อเรียนเฝ้ามอง จุดหนึ่งนะเฝ้ามองจุดหนึ่งจุดใดเนี่ย จุดเนี้ย มันก็อยากเคลื่อนที่ ขึ้นลงขึ้นลงนะตามตาม ตามลักษณะของของคลื่นที่เคลื่อนที่ไปนะอันนี้ก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง นะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เมื่อเมื่อเคลื่อนอ่าคลื่นขยับไปเนี่ยไอ้จุดเนี้ยมันก็เคลื่อนที่จุดจุดหนึ่งจุดใดอ่ะเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของอ่าอนุภาคของตัวกลาง ซึ่งประโยคเนี้ย เขาบอกไอ้การการขึ้นลงขึ้นลงเนี้ย พบว่า จากจุดสูงสุดนะจากจุดสูงสุด เมื่อขึ้นขยับไปปุ๊บเนี่ยขึ้นขยับไปมันก็จะลงมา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 ยังจุดต่ำสุดแล้วก็กลับไปถึงจุดสูงสุดอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้มันก็เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบพอดี นั้นไอ้ประโยคเนี้ย นะเขาบอกว่า มองตำแหน่งหนึ่ง ปรากฏว่าจากจุดสูงสุด ลงไปต่ำสุดแล้วกลับมาที่จุดสูงสุดเนี่ยอันนี้ใช้เวลาห้าวินาทีอันนั้นก็เป็นการบอกนะบอกคาบนะหรือบอกเวลาที่ครบหนึ่งรอบพอดีเนี่ย นะโจทย์บอกนะ บอกคาบมาให้ซึ่งคาบนะ period เนี่ยเราก็จะแทนด้วยตัว t ใหญ่ นะเท่ากับห้าวินาที แต่เมื่อเฝ้ามองคลื่นลูกหนึ่งเป็นเวลาสิบวินาที เราอาจจะเฝ้าตรงนี้ก็ได้ครับแล้วเราตามไปเลย นะตามไปเลย สมมติว่าครูมีปากกา อันนี้ เฝ้ามองนะตรงตรงจุดหนึ่งแล้วเราก็มองตรงนี้แล้วก็ตามมันไปเรื่อยๆนะตามมันไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆปรากฏว่า เราเฝ้ามองอยู่สิบวินาทีไอ้จุดเนี้ยนะ จุดเนี้ยมันก็ขยับไปได้นะ ผ่านไปแล้วนะเฝ้ามองอาจจะเฝ้ามองจุดเนี้ยก็ขยับตามไปขยับตามไปพอครบสิบวินาทีนักเรียนก็วัดนะวัดระยะจากจุด จุดเริ่มต้นที่อ่าตอนแรกนะตรงปลายปากกาเนี้ยก็ไปยังจุด ที่มันไปได้สิบวินาที ตรงนี้คือระยะที่มันเคลื่อนที่ไปได้ครับนะครับก็ เขาบอกว่าสิบวินาทีเนี่ย สิบวินาที ก็ขึ้นเคลื่อนที่ไปได้สองเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกว่า ถ้าใช้เวลาสิบวินาที ใช้เวลาสิบวินาที ก็เราก็จะแทนด้วย t ตัวเล็ก สิบวินาทีอันนี้ระวังเรื่องเรื่องหน่วยนะระวังเรื่องหน่วยหน่วยกับตัวแปรเนี่ย S ที่เคลื่อนที่ไปได้ ก็จะเท่ากับ สองเมตร อยากทราบว่า สันคลื่นห่างจาก ท้องคลื่นที่ติดกันกี่เมตร ตรงนี้เราก็มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง สันคลื่น ตรงนี้ท้องคลื่นตรงนี้ งั้นระยะตรงนี้มันจะเท่ากับ แลมด้าส่วนสองระยะตรงนี้ ก็ห่างกันเท่ากับแลมด้าส่วนสอง งั้นโจทย์ถามหาแลมด้าส่วนสอง เพื่อง่ายๆเราก็หาแลมด้ามาก่อนแล้วจับหารสองเนาะงั้นโจทย์ถาม โจทย์บอกโจทย์ถามหาแลมด้า ส่วนสอง เราก็จะหาแลมด้าก่อนโอเคนะ หา แลมด้าหรือความยาวคลื่นมาก่อน ก็ จากสมการเนี่ยนะนักเรียนก็ต้องไปดูนิดนึงนะจากสมการ จากสมการ V นะอัตราเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t เท่ากับ แลมด้าส่วน t ตัวใหญ่หรือคาบเท่ากับแลมด้า f เอาละ ตรงนี้ โจทย์ให้มาตัว t ตัวใหญ่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัว t ตัวเล็กอยู่นี่ ตัว s อยู่นี่โจทย์ถามตัวนี้หรือว่าเราต้องหาตัวนี้ก่อนก็เราก็จับคู่นี้เลยนะก็จับคู่นี้ออกมา ก็ ตัวนี้จะได้ หรือ หรือ s ส่วน t เท่ากับแลมด้าส่วน t ใหญ่หรือคาบ เราหาแลมด้าก่อนนะหาแลมด้าก่อน เมื่อหาแลมด้าก่อนปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเราก็แค่สมการหาตัวแลมด้านะ solve for lambda ก็เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณข้างนี้ จะได้ แลมด้า เท่ากับ ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ไปได้คูณด้วยคาบ หารด้วยเวลา จากนั้นก็แทนค่าเลยครับจากนั้นแทนค่า แทนค่า แทนค่า ก็จะได้ว่า s ก็คือสองเมตร คาบนะครับคาบก็ ห้าวินาที คาบมาจากตรงนี้นะครับคาบ แล้วก็เวลาที่เคลื่อนที่ไปได้ตรงนี้สิบวินาที โอเคหน่วยก็หารกันไป ก็เหลือตัวเลขนะสองคูณห้าได้สิบ สิบหารสิบก็เหลือหนึ่งก็ได้หนึ่งเมตร แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถาม เพราะโจทย์ถามหาตัวแลมด้าส่วนสองนะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้น แลมด้า ส่วนสอง ในเมื่อแลมด้าเท่ากับหนึ่งเมตร ตรงนี้ส่วนสองก็เอาสองมาหารก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร นะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร อันนั้นคือคำตอบนะครับ อันนี้คือคำตอบ เพราะโจทย์ถามว่าสันคลื่นกับท้องคลื่นที่ติดกันห่างกันกี่เมตรนะสันคลื่นกับท้องคลื่นที่ติดกันเนี่ย ก็จะเท่ากับแลมด้าส่วนสองนะ อันนี้ก็ ก็เขียนสรุปหน่อยก็ได้ ดังนั้น สันคลื่น กับท้องคลื่น อ่าโอเคขอขอไปครับตรงนี้ สันคลื่น กับ ท้องคลื่น ที่ติดกัน ห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตร เป็นการทวนนะเป็นการทวนโจทย์นะ โอเคครับก็ตัวอย่างนี้ก็จบ เท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ